ค่ะหลังจาก1สัปดาห์ผ่านไปนะคะ เราก็มากรองโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่เก็บในขวดสีชานะคะ การกรองต้องกรองในตู้ควันเท่านั้น เพราะว่าใช้กระดาษกรองไม่ได้นะคะ การกรองโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตจะกรองด้วยใยแก้ว ภาษาอังกฤษเรียกว่า glass wool นะคะ ใยแก้วมีลักษณะเหมือนสำลีนะคะ สีขาว แต่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องกรองในตู้ควันเท่านั้นนะคะ ห้ามกรองนอกตู้ควันนะคะ กรองผ่านแท่งแก้วคน ให้ สารละลายไหลผ่านใยแก้วนะคะ โดยที่ไม่ควรจะเขย่าขวด เพราะว่าก้นขวดมันมีตะกอนของ แมงกานีสไดออกไซด์ซึ่งเราไม่ต้องการนะคะ เป็นตะกอนสีน้ำตาลที่ได้จากการสลายตัวของตัวโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตตามธรรมชาติอยู่แล้ว ที่เราเก็บไว้1สัปดาห์ เมื่อกรองเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องทิ้งสารละลายก้นขวดเนี่ยนะคะ ใน ขวดเวสหรือว่าขวดทิ้งสารเท่านั้นนะคะ เพราะว่า ไอ้แมงกานีสเป็นโลหะหนักชนิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่ควรทิ้งลงอ่างน้ำ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็ต้องกลั้วขวดสีชาเพื่อที่จะเอามาเก็บโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่กรองแล้ว โดยการกลั้วน้ำกลั่นก่อนนะคะ กลั้วน้ำกลั่นทิ้งประมาณ2ครั้งนะคะ หลังจากนั้น ให้เรา ตวงของกรดไฮโดรคลอริกมา ปริมาตร 10 ml เพื่อใช้ในการล้างตะกอนแมงกานีสไดออกไซด์ที่ยังอาจจะกลั้วด้วยน้ำกลั่นออกไม่หมด นะคะ การกลั้วขวดสีชาให้กลั้วในตู้ควันเท่านั้น เพราะเราต้องใช้ของกรดไฮโดรคลอริกนะคะ หลังจากกลั้วด้วยน้ำกลั่นแล้วก็กลั้วด้วยกรด ไฮโดรคลอริกเข้มข้น ต้องปิดจุกและเอียงนะคะค่อยๆเอียงอย่างระมัดระวังนะคะ ให้ทั่ว จากนั้นนะคะ ไอซิงค์น้ำที่เราทิ้งสารละลายที่กลั้วลงไปในซิงค์น้ำในตู้ควันเนี่ยเราจะต้องเปิดน้ำประปา นะคะ ให้มันเจือจางสาร ลงไปด้วยนะคะ อย่าเทกรดเข้มข้นลงไปในซิงค์น้ำโดยตรงจะทำให้ท่อแตกได้นะคะ อันนี้พี่หนอนเปิดน้ำประปาไล่ไปตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เทน้ำกลั่นลงไปเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าภายในขวดสีชาเป็นของกรดไฮโดรคลอริก เราไม่ควรเทของลงในซิงค์น้ำโดยตรงนะคะ เราก็เหมือนเจือจางของไฮโดรคลอริกด้วยน้ำกลั่นเล็กน้อยนะคะ แล้วกลั้วอีกครั้งหนึ่งเทลงไปในซิงค์น้ำภายในตู้ควันได้โดยที่จะต้องเปิดน้ำประปาหล่อตลอดเวลานะคะ และ กลั้วด้วยน้ำกลั่นปริมาณ มากสักหน่อยนะคะ จำนวนหนึ่ง นะคะ เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะล้างขวด นะคะ อันนี้หรือตาม Direction Lab ก็คือให้ล้างด้วยน้ำประปาข้างนอกก็ได้นะคะ ล้างให้ใช้น้ำปริมาณมากๆ จากนั้นก็ค่อยกลั้วน้ำกลั่นเป็นตอนสุดท้ายก่อนที่จะพร้อมนำมาบรรจุ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่กรองแล้ว ย้ายกลับมานี่ค่ะ กลับมานี่ค่ะ มาแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้ขวดสีชาที่สะอาดเอี่ยมอ่องนะคะ เราได้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่กรองแล้วนะคะ ข้างบนเป็นใยแก้วที่อาจจะมีแมงกานีสไดออกไซด์ ในสารละลายเป็นตะกอนปนอยู่ ให้เราเท ผ่านแท่งแก้วคนนะคะ ลงไปในขวดสีชา เพื่อเก็บสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตในขวดสีชาเท่านั้นนะคะ ในระหว่างการทำแลบ เพราะว่าสารตัวนี้เป็นตัวออกซิไดซ์ที่ค่อนข้างว่องไวต่อแสงแดดด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ